อุ้ย
ไม่มี นี่ไงรูบิกยักษ์
รูบิกยักษ์ โอ้ยปวดขามานั่งหยังอะไรจากเสียอ่ะท่านผู้ชมนี่ครับอันนี้คืออะไรแม่ไอ้
เอา นี่ รูบิก
รูบิก
ใช่
รู้แล้วว่ารูบิกเราจะเล่นอะไรกัน
วันนี้น้องก้าวจะมาทำการ challenge แก้รูบิกโดยการที่น้องก้าวจะให้พ่อเนี่ยเมื่อกี้สลับไปแล้วไง
อ่ะ
พอสลับไปปุ๊บน้องก้าวจะให้แม่ไปซ่อนเดี๋ยวน้องก้าวจะออกนอกห้องกับพ่อ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะหาเจอไหมอ่ะคิดว่าเราจะหาเจอไหมเกมเนี้ย
ก็ต้องเจอเพราะว่าเรามีเวลาเพียงแค่สี่นาที
สี่นาทีในการแก้หรือสี่นาทีในการหา
ทั้งหาและรวมแก้ด้วย
เอ้ยลูก
ทำไม
มันจะมันจะทันเหรอ
ทันน้องก็แก้ได้แค่ยี่สิบวิเอง
เลอ
ยี่สิบวิสี่นาทีไงก็ทัน
สามลูกเนี่ยมันมันจะยากตรงที่เราไปหานะ
ก็พ่อช่วยหานะ
ขอช่วยหานะ
ถูกต้อง
โอเคแล้วยังไงต่อเมื่อแก้เสร็จแล้วทำไงต่อเนี่ยอะไรบอกลูกใหญ่ลูกใหญ่
พอเสร็จปุ๊บ แล้วก็ถ้าน้องข้าวเจอลูกใหญ่แล้วก็สามารถแก้ลูกใหญ่ได้ก่อนที่จะแก้ไอ้เจ้าสองลูกเล็กนี้
ครับ
เกมจะจบทันทีเพราะว่า
เกมจบเลย
ลูกใหญ่คือ big point
โอ้ big point สำคัญอยู่ที่ลูกใหญ่
ใช่ ถูกต้อง
อืมโอเค น่าสนุกถ้าท่านผู้ชมนะครับที่รับชมอยู่ทางบ้านนะคิดว่าน้องก้าวทำได้ให้คอมเมนต์มานะฮะ
แต่ช่องคอมเมนต์ช่องน้องก็ยังคอมเมนต์ไม่ได้เหรอ
กดหนึ่ง อ้าวเหรอโอ้ยนอพอนึกว่าคอมเมนต์โอ
ใช่ เดี๋ยวได้อะ
้ย
งั้นกดถ้าใครคิดว่าน้องอาจจะทำได้กดไลค์มา
กดไลค์นะอืม
ใช่
ถ้าคิดว่าทำไม่ได้ก็กดไลค์มา
อ่ะคนอาจจะอ่ะถ้าท่านถ้าใครคิดว่าน้องทำได้ให้กดติดตามมาเลยแต่ถ้าใครคิดว่าทำไม่ได้กดไลค์พอคนละหนึ่งไลค์คนละหนึ่งติดตาม
ครับ อ่า อ่า ใช่ใช่ใช่แต่ตอนเนี้ยขาพ่อเป็นตะคริวแล้วเนี่ย
โอเค
ตะคริวกินเลย
งั้นลุกก่อน
งานนี้เสร็จพ่อทวนละเดี๋ยวพ่อทวนจัดให้แบบยากๆเลย เฮ้ยอย่าแอบดูนะเว้ย โอ้โห ใหญ่มากนะท่านผู้ชม โอ้ ดูดิมือสองมือเอาให้ยากที่สุด โอเคได้แล้วลูกหนึ่ง ที่สองนะครับไปเลยปึ๊บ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 โอ้โหมือพ่อทวนเป็นไงท่านผู้ชมเร็วไหมครับโอ้โหมองไม่ทันเลยเฮ้ยสุดยอดโอ้โหวิญญาณ อะไรนะ ไอ้จิมมี่อาทิตย์เข้าสิงดูดิเข้าเข้าเข้าอุทัยก่อนนะถึงเข้าสิงนะท่านผู้ชม
โอ้ย
สองเรียบร้อยลูกสาม อุ้ยมือมือมือนิ้วโอ้โหเร็วมากพันกันโอ้โห มองทันไหมท่านผู้ชม มองทันไหมเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเรียบร้อยสามลูกเดี๋ยวให้คุณแม่เป็นคนเอาไปซ่อนนะจ๊ะเดี๋ยวคุณลูกกับคุณพ่อจะเป็นคนหานะครับ
ดูนะจ๊ะเราจะมาซ่อนรูบิกยักษ์เราจะซ่อนตรงนี้นะ เราจะซ่อนตรงนี้นะ ว่าบัดนี้ซ่อนตรงไหนดีล่ะเนาะท่านผู้ชม กุ๊ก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 ปิดตาเด้อปิดตาเด้อ
แม่ไปซ่อนที่ไหนลูก
นั่นน่ะสิ
จะเราจะหาเจอไหมเนี่ย
นั่นน่ะสิ
ได้ยินเสียงแว่วแววแววแวว
ใครลืมตาเป็นหมาเด้อ ปิดตาเด้อ ฮ่าเอ๊ะซ่อนตรงนี้ดีกว่านะ
เรามีเวลาเท่าไหร่นะ
สี่สี่นาทีหรือว่าสี่หรือห้านาทีดี
เอาห้านาทีดีกว่า
ห้านาทีโอเคห้านาที
ใช่ โอ้มันยากนะไปหาเนี่ย
ต้อง
ซ่อนถึงไหนแล้วทำไมมันนานน่ะ
ตอนตรงนี้ดีกว่า เราต้องไม่ให้หาให้หายากๆหน่อยแล้วต้องให้หาไม่เจอ หรือเราจะเฟี้ยงไว้นอกบ้านดีท่านผู้ชม เดี๋ยวก่อนเด้อท่านผู้ชม นี่แม่ซ่อนไปตรงนี้ นี่เห็นไหม เดี๋ยวก่อนเด้อเดี๋ยวก่อนเด้ออ่าอีกลูกสุดท้ายแล้วนะรอแป๊บหนึ่งนะจ๊ะ เอ๊ะไว้ไหนดีนะ อืมนี่แม่พาจะทำนี้ อ่าเสร็จแล้ว
ห้านาทีนะท่านผู้ชมเวลาเดินนะหนึ่งสองสามไป
ไปหาแล้วทีนี้พ่อช่วยหาด้วยดิอยู่ไหนอะ ไม่มีไม่มีนี่
อะไรกันน่ะอะไรกันหาอะไรกัน เอาแล้ว
ต้องมีดิอยู่ตรงไหนอะ
โอ้ย
ไม่มี นี่ไงรูบิกยักษ์
รูบิกยักษ์เอาแก้แก้
เฮ้ยคลิปมันจะเร็วไปปะเนี่ย
เวลาเดิน
เวลาเดินแล้วด้วย
คลิปมันจะเร็วไปปะ
ยี่สิบหกยี่สิบหก ยี่สิบแปด
นานแล้วด้วยไม่ได้แล้ว
ยี่สิบแปด
คลิปยังไวเลย
เดี๋ยวเดี๋ยว
คนหนึ่งก็ไปหาคนหนึ่งก็บิดไปดิ
ไปหาดิ
ถ้าลูกแรกได้ก็คือสำเร็จเลย
เอา
ถ้าลูกแรกสำเร็จสำเร็จเลย
พ่อเชื่อไหมพ่อจะหาเจออยู่แล้วเมื่อกี้นี้
สำเร็จเลย
เมื่อกี้เนี่ยพ่อพลิกไปพลิกมาพ่อจะเจออยู่แล้วข้างๆพ่องูมันจะฉกตาพ่ออยู่แล้วอะ
ครับ
เอาเมื่อกี้พ่อ
ดูดูที่ดูที่ดูแก้
อุ้ย
โอ้เอาแล้ว
มือ
หนึ่งนาทีผ่าน หนึ่งนาทีผ่าน หนึ่งนาทีผ่าน
สุดคืนนี้ไม่ได้เรียนด้วย
เออตัวนี้ไม่ได้เรียนด้วยเรียบร้อย เรียบร้อยเรียบร้อยหนึ่งนาทีผ่าน
เสร็จแล้ว
เฮ้
เอ้
ว้าวคลิป
ย
เย้
ยหยุดเลยนะหยุดเลยเวลาหยุดเลย
ดูเลย หนึ่งนาทีสิบเจ็ด
อะไร
ภารกิจนี้ทำ
สำเร็จ
เออ
สำเร็จหนึ่งนาทีครับมาดูสิบเจ็ด วินา
อ่ะ
เดี๋ยวเราไปดูที่ซ่อนอันหนึ่งกันก่อนไหม
ที
อ่ะแต่
พ่อรู้ไหมว่าเดี๋ยวเราต้องพูดก่อนว่าเมื่อมันก็ถึงรู้อยู่ดีเพราะว่ามันก็รู้เลยว่าเอ๊ะมันต้องมีเหตุ
ไง โอ้
แต่พ่อจะหาเจออยู่แล้วในอันหนึ่ง
แล้ว เดี๋ยวไป
นี่ไง
เจอแล้ว
นี่ไง
ไม่ใช
เจอแล้ว
่
อ่าไม่ใช่เหรอ
นั่นน่ะพ่อไปทิ้งหมอน
อันนั้นไม่ใช่ไม่เกี่ยวรูบิคครั้งไม่ใช่นี่
อ่าอีกอะไรนึงอ่ะ
เจออีกอันนึงอ่ะ
นึงอยู่ไหน
ตาดาดำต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 ะระลำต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 ำห้อยหาตังบัว
ในกระเป๋าเนี่ย
เนี่ยโมมี ไม่อยู่ใส่วะ
ก้าวไกลอยู่ปะเนี่ย อยู่ใช่ไหมเนี่ย
อย่าลืมอย่าลืมน้องอย่าลืมน้อง
อยู่ไหนอะ
โอ้ยอันเนี้ยแหละ
ใส่น้อยน้อง
บอกแล้วยอมเปล่ายอมเปล่า
ไม่ยอม
นะ
ยอมเปล่า
ยังไงก็ไม่ยอมดิ อยู่แถวๆเนี้ยตรงเนี้ย
อยู่แถวนี้อยู่ตรงไหนล่ะอยู่แถวเนี้ย
แถวนี้
ฮะ ตรงนี้พอเจอพ่อหาแล้ว อ่ามองมาตรงนี้อ่า
อะไรฉันหากุญแจรถ
มองมาตรงนี้อ่า
ฉันหากุญแจรถ
อ่าอ่าอ่า
แอบมองเธออยู่นะจ๊ะ
เจอแล้ว
ไม่ใช่
ยอมเปล่ายอมเปล่า
ไม่ยอมเราต้องหาให้เจอ
มันดีที่ไหนแล้วโดนทีวี
ต้องหาให้เจอ
ตรงไหน
ตรงไหนอะ
เอายอมเปล่ายอมเปล่า
ไม่ยอม
เออแล้วกุญแจรถอยู่ไหนวะ ยอมเปล่า ยอมก็บอกว่ายอมสิพ่อ
ไม่ยอม
น้องก้าว
หมวกขาเลย
จะกลับไปเป็นทหารบอก
ไม่เจอ
โอ้ยใกล้แล้วใกล้แล้วยอมเปล่าอะ
เอายอมยอม ยอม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 
ว่าใกล้แล้ว บอกว่าใกล้แล้วจะพูดอะไรดิ
ยอม
ยอมเอาพ่อยอม
ยอมเถอะ
อยู่ไหน
ยอมเถอะยอมเถอะ
อ่ะหลับอยู่นี
โอ้
โอ้
่
ย
ไป
โอ้มา
อยู่นี่
ไปซ่อนไว้ตรงนั้นใครจะไปหาเจอ
เอส วีเอ็ม โอ้
<laughs> เขาเรียกว่าซ่อนเปล่า
โอ้โหดูท่านผู้ชมไปซ่อนไว้ตรงนี้ใครจะไปหาเจออ่ะ
นั่นดิ
โอ้ อ่ะ ภารกิจเราสำเร็จนะครับวันนี้เก่งมากการทำงานเป็นทีม
ใช่เพราะว่า เราเจอรูบิกยักษ์ก่อน
tag team เจออันแรกก็เลยสำเร็จเลยนะครับถ้าเจออันอ่าเขาเรียกว่าเจออันเล็กก็คงจะยากหน่อย
ใช่เห็นไหม ต้อง
แต่นี่เราดันมาเจอลูกแรกก่อน ก็ หวานหมูสำหรับเรา
หวานเลยนะ
ถูกต้องหวานเจี๊ยบ
หวานเจี๊ยบ
โอ้เธอ
โคตรขึ้นเลยอ่ะ
โอ้เธอหวานเจี๊ยบอ่ะฝากท่านผู้ชมหน่อยครับสำหรับคลิปนี้
อ่ะสำหรับคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่อง KAO RUBIK ให้ด้วยนะครับแล้วเจอกันคลิปต่อไป วู้ฮู้
แต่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 โอ้เธอ
หวานเจี๊ยบ